ตอนนี้ราคาทองคำต้องบอกว่าน่าตื่นเต้นมากเลยนะปรับตัวขึ้นมาต่อเนื่องหลายวันนะ อัปเดตราคาทองคำเช้าวันนี้นะครับ 10 มกราคม 2569 ครับตลาดราคาทองคำเช้าวันนี้เปิดตัวบวกขึ้นมาได้อีกแล้วฮะโดยบวกขึ้นมาอีกบาทละ 450 บาทนะทำให้ตอนนี้นะครับราคารับซื้อทองคำแท่งอยู่ที่บาทละ 66,800 แล้วก็ราคาขายออกอยู่ที่บาทละ 66,900 ฮะนั่นเท่ากับว่าราคาทองคำในประเทศไทยตอนนี้จวนเจียนจะเข้าใกล้ระดับ 67,000 บาทเข้าไปทุกทีแล้วนะเกิดอะไรขึ้นที่ทำให้ตัวราคาทองคำสามารถที่จะปรับตัวเพิ่มขึ้นมาต่อเนื่องได้หลายวันติดต่อกันแบบนี้เดี๋ยวคลิปนี้เบิร์ดไถ่ทองจะมาเล่าให้ฟังกันนะครับต้องบอกว่าตอนนี้นะถ้าไปดูตัวราคาทองนะครับเมื่อคืนนี้ที่ตลาดนิวยอร์กเนี่ยสามารถที่จะปรับตัวเพิ่มขึ้นมาได้นะโดยที่ปิดบวกเพิ่มขึ้นมาอีก 31 US ดอลลาร์ต่อ1ทรอยออนนะนั่นทำให้ตอนนี้นะครับราคาทองคำที่เป็น spot gold ต่างประเทศเนี่ยตอนนี้ก็เลยอยู่ที่ 4,508 US ดอลลาร์ต่อ1ทรอยออนนะนั่นเท่ากับว่าตอนนี้นะ ราคาทองคำสัปดาห์นี้สามารถที่จะปิดบวกเหนือระดับ 4,500 ได้แล้วนั่นเองนะโอ้โห น่าตื่นเต้นมากเลยนะหลังจากที่มีความพยายามที่จะปิดบวกใน ขึ้นไปชนแนวต้านเนี่ยประมาณ 4,500 เนี่ยหลายวันนะแต่ว่ายังไม่สามารถที่จะฝ่าไปได้ปรากฏว่าฮะสุดสัปดาห์นะปิดทำการไปนะสามารถที่จะยืนได้จริงๆนะโดยที่เมื่อคืนนี้นะครับช่วงต่ำสุดอยู่ที่ 4452 แล้วก็ช่วงสูงสุดอยู่ที่ 4517 นะนั่นเท่ากับว่าแกว่งตัวอยู่ในระดับโซนสูงนะไอ้ที่ลงไปแตะแนวรับก็เป็นแนวรับที่ตื้นนะ 4452 เนี่ยแนวรับใกล้ๆเองแล้วก็สามารถที่จะ พุ่งทะลุผ่าน 4,500 จนได้นะอย่างที่เบิร์ดไถ่ทองได้บอกไปก่อนหน้านี้ 2 วันแล้วใช่ไหมครับว่าราคาทองคำเนี่ยมีช่วงเวลาที่น่าตื่นเต้นว่าสามารถที่จะ อาจจะมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นได้นะโดยที่ตอนนั้นเนี่ยออกมาบอกว่าอาจจะเป็น ข่าว ไอ้ที่ทางศาลอเมริกาเนี่ยจะมาตัดสินเรื่องภาษีการค้าฮะแต่ปรากฏว่าฮะที่เขารอกันว่าจะมาตัดสินภาษีการค้ากันเนี่ยปรากฏไม่มีนะปรากฏว่าศาลเขายังไม่ได้ตัดสินนะครับก็เพราะนั้นไอ้เรื่องภาษีการค้าเนี่ยยังต้องบอกว่ายังอาจจะมีเป็นเขาเรียกไงเป็นปัจจัยนะ ในระยะถัดไปอีกนะว่าจะส่งผลต่อราคาทองคำนะแต่ถามว่าแล้วตอนนี้ล่ะเกิดอะไรขึ้นบ้างทำให้ตัวราคาทองคำเนี่ยสามารถที่จะปรับตัวเพิ่มขึ้นมาได้ฮะเป็นมาจากเรื่องนี้ฮะจากการที่ท่านประธานาธิบดีทรัมป์เนี่ยเขาสั่งการให้รัฐบาลกลางเนี่ยเข้าซื้อพันธบัตรที่มีการจำนองเป็นหลักประกันนะหรือว่าเป็นพวกมอร์เกจเนี่ยมูลค่า 200,000 ล้านดอลลาร์นะ สิ่งที่ทำเนี่ยก็เพื่อที่จะกระตุ้นให้ดอกเบี้ยเงินกู้ในการจำนองบ้านของที่อเมริกาเนี่ยลดลงนะ ถามว่าการทำแบบนี้คืออะไรฮะการที่ให้รัฐบาลกลางเข้าไปซื้อพันธบัตรที่มี mortgage เนี่ย mortgage ก็คือพวกสินเชื่อบ้านนะเป็นหลักประกันเนี่ยนะก็เลยทำให้เขาเรียกไปดูดซับออกมานะเขาเรียกเป็นการเพิ่มเงินดอลลาร์เนี่ยให้ไปในระบบเศรษฐกิจนะอัดฉีดเหมือนเป็นการอัดฉีดเงินขึ้นไปทำให้ประชาชนเนี่ยอาจจะมีการเขาเรียกว่าค่าผ่อนบ้านเนี่ยน้อยลงแล้วก็เอาเงินเนี่ยไปใช้จ่ายชีวิตประจำวันได้ง่ายขึ้นเพราะว่าการที่ทำแบบนี้เนี่ยส่งผลที่จะทำให้เขาเรียกว่าดอกเบี้ยในการ กู้บ้านเนี่ยในการจำนองบ้านเนี่ยนะลดลงนั่นเองนะเป็นการกระตุ้นนะก็ว่าง่ายเลยคือเขาไปดูดไอ้พันธบัตรเนี่ยออกมานะทำให้ไปเพิ่มสภาพคล่องให้กับระบบนะอ่ะทีนี้พอไปทำแบบนี้เป็นยังไงฮะก็เลยอาจจะส่งผลให้ตัวดอลลาร์เนี่ยอ่อนค่าลงอ่ะพอดอลลาร์อ่อนค่าลงเนี่ย ก็เลยทำให้ตัวราคาทองคำเนี่ย ปรับตัวเพิ่มขึ้นสูงขึ้นนั่นเอง มันก็ส่งผลกันแบบนี้ครับเมื่อเราไปเขาเรียกว่าไปอัดฉีดสภาพคล่องในระบบทางการเงินนะค่าเงินเราก็อ่อนพอค่าเงินเราอ่อนเนี่ยไอตัวทองที่เป็นสินทรัพย์ที่คนเขาใช้เทียบกันเนี่ยก็เลยพุ่งขึ้นคราวนี้เวลาทองพุ่งขึ้นเนี่ยก็เลยต้องมาดูที่ตัวเงินบาทว่าเงินบาทเป็นยังไงปรากฏว่าเงินบาทเนี่ยก็ไม่ได้แข็งค่าด้วยนะโดยช่วงนี้ตอนนี้เงินบาทอยู่ที่ 31.46 บาทต่อดอลลาร์คือเงินบาทเนี่ยไม่ได้ไปแข็งค่าก็เลยทำให้พอ spot gold เนี่ยพุ่งขึ้นนะฮะก็เลยทำให้ตัวราคาทองคำในประเทศเนี่ยปรับตัวขึ้นได้ดีนั่นเองโอ้โหอย่างนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นช่วงที่ถูกใจขาเก็งกำไรทองคำใช่ไหมฮะโอ้โหขึ้นมาเหนือระดับ 4,500 จนได้เลยนะเพราะนั้นตอนนี้เนี่ย ปัจจัยที่ยังต้องดูต่อไปก็นี่แหละไม่ว่าจะเป็นภาวะภูมิรัฐศาสตร์เรื่องเวเนซุเอลานะจะเป็นยังไงนะมีแรงเสียดทานมาจากประเทศแถวละตินเนี่ยนะก็ยังมีความเสี่ยงอยู่เพราะนั้นทองก็ยังมีความน่าสนใจอยู่แล้วก็เรื่องคดีภาษีทรัมป์เนี่ยนะก็ต้องดูว่าเดี๋ยวสรุปเดี๋ยวจะเป็นยังไงกันแน่เพราะฉะนั้นตอนนี้ถ้าเรามาดูแนวรับแนวต้านนะก็ต้องบอกว่า อยู่ที่ระดับสูงขึ้นแล้วเพราะเราสามารถที่จะผ่าน 4,500 มาได้แล้วนะฮะเพราะนั้นแนวต้านถัดไปก็จะเป็น 4,518 ที่เมื่อคืนไปแตะแล้วถ้าผ่านได้ก็ 4,550 นะแนวรับ เอาเป็นแนวรับใหญ่ๆก็ 4,400 ส่วนตัวแนวต้าน ทองคำในประเทศไทยก็คือ 67,700 นะส่วนแนวรับก็ 66,000 นั่นเองนะสัปดาห์หน้ามาตามกันต่อว่าราคาทองคำจะเป็นยังไงฮะจะยืนทะลุ 67,000 เลยได้ไหมนะตอนนี้ต้องบอกว่าน่าสนใจมากราคาทองคำในประเทศไทยจะทำ all time high ได้ไหมจะพาทุกคนลงดอยได้ทุกคน ครบทุกคนหรือเปล่าเดี๋ยวผมว่าเร็วๆนี้อาจจะมีคำตอบกันนะเพราะนั้นถ้าใครสนใจเรื่องทองคำนะฝากกดติดตามช่องเบิร์ดไถ่ทองให้ด้วยนะครับส่วนใครที่มีตั๋วจำนำทองนะฝาก ประเมินราคาได้เลยนะส่งตั๋วจำนำทองทางช่องแชทนะครับเบิร์ดไถ่ทองรับซื้อตั๋วจำนำทองปลดล็อกเงินสดให้กับตั๋วจำนำคุณนะยินดีบริการทุกท่านเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ